สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มาแล้วเงื่อนไขรับเงิน 3,500 นาน 2 เดือน ใครได้บ้างรีบเช็คด่วน จากกรณีกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปครั้งก่อน เนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบหรือพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเหลืออยู่ราว200,000 ล้านบาทอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่หากจ่ายจะจ่ายเท่าไหร่รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใดทั้งนี้แม้จะมีเงินอยู่ก็จริงแต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุดยังไม่รู้จะมีการขยายวงแค่ไหนถ้าจ่าย 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอแต่ถ้าจ่ายก็ไม่น่าจะเกิน 4,000 บาทระยะเวลา 2 เดือนแหล่งข่าวกล่าว วันที่ 12 มกราคมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่ามีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มทั้งแรงงานนอกระบบเกษตรกรและอาชีพอิสระในเบื้องต้นวงเงิน 3,500 บาทต่อเดือนต่อคนเป็นเวลา 2 เดือนโดยเสนอให้กระทรวงการคลังนำเสนอให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าครม.ไฟเขียว3มาตรการเยียวยาผลกระทบทั้งลดค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนสำหรับมาตรการเยียวยาระลอกใหม่ทางรัฐบาลจะเยียวยารายได้ให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบครอบคลุมทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทั้งกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มเกษตรกรโดยพิจารณาให้มอบเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 โดยอาชีพที่ไม่สามารถลงทะเบียนรับ 3,500 ได้ในครั้งนี้นั้นคือกลุ่มอาชีพที่ยังอยู่ในประกันสังคมและไม่ได้รับผลกระทบหากยังมีการส่งประกันสังคมนั่นแปลว่าบุคคลนั้นยังไม่ได้ตกงานซึ่งหลังจากที่มีกระแสข่าวออกไปนั้นก็ทำให้หลายคนต่างไม่พอใจหลังคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมหมดสิทธิ์ซึ่งบางครั้งคนพวกนี้อาจได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ